กราบนะครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีหลักการทักทายพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการเด้อนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับอำนาจเจริญของลอซิ่งนะครับ มาพบพอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ เปิดหัวกับเจ้าร็อกกี้นะครับร็อกกี้สายเหลือง ทีมงานรถเสียนัดครับ ทีมงานเสียชัยนะครับ โอ้ เหลืองเหลืองรถพระครับ วันนี้กินกลมๆมาสันวานะครับงานถ้อยงานถ้อยนะครับ วันนี้พามาอยู่กับทีมงาน รถหล่อนะครับ รถดำเมืองอำนาจเจริญนะครับ ล็อกกี้เหลืองและก็ล็อกกี้ ฝาอ่อนๆนะครับ มีแต่คันหล่อๆสวยๆเด็ดๆนะครับพี่น้อง อยู่กับเจ้า KOBELCO เอส เค สองร้อยนะครับ Mark Six Mark Six นะครับ มีแตรถคันงามๆหล่อๆครับมื้อนี้ สวัสดีแล้วก็ทักทาย เอฟ ซี อย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะครับ กับทีมงานรถหล่อทำแสงเพชรครับ กับงานขุดสระครับ ขุดสระได้สวยมากนะครับ ฝีมือดีครับอาจารย์ สจแบงค์บ่ ป้ายไมโครนะครับเอา ให้สัญญาณแล้วนะครับ มาชมการออกตัวครับ มีแต่ทีมงานล้อโตนะครับ มีแต่ยางเก่าครับมือนี้ อีกคันหนึ่งกำลังทำการซ่อมนะครับ ได้ยินข่าวว่าปั๊มล่มเมื่อคืนครับพี่น้อง สำหรับคันนั้นเป็นเดก้าครับ น่าจะเป็นร้อยเก้าห้านะครับ มาดูรถพระอีกรอบหนึ่งครับ คันนี้ ได้ข่าวว่า แรงนะครับ เครื่องเท่าไรนอคนว่าเครื่องร้อยหกห้าบ่นะครับประมาณนี้แหละนะครับ มีแต่ทีมงานล้อโตนะครับวันนี้ งานถ้อยครับกรอมแห้งครับพี่น้อง ตักมองนีนะครับ <laughs> มาเท่มองนีครับผมโอ้ย ซ่าเม็ดซ่าเม็ดกินกรอมปวดดอก บ้าพาเบิ่งเบิ่งหน้าคนครับไปเบิ่งหน้าคนครับ เฮียคือห้องกากาอยู่ทั้งรถเป็นจังไดก็จะดี โอ้ยหล่อจริงๆครับไร้ที่ตินะครับ <laughs> ว่างงานแล้วตี้ โอ้ยผ่านแล้ว <laughs> งานกอมจริงๆครับโอ้ ไม่รู้ว่าเที่ยวเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าวิ่งไม่ไกลครับ ฮอดหมองเท่แล้วครับพี่น้องนี่ครับผมโอ้ยละกระไดเนาะ รถไถเราก็แรงนะครับ ที เอส เก้าสิบ นะครับ คันนี้ไม่รู้ว่ากี่แรงนะครับนี่ ยางไงคือกันครับเป็นรถยางเก้านะครับ คันนี้ก็สวยนะครับ ฟังทะผุนแท่งน้ำครับพี่น้อง จอน้ำครับฟังทะผุน จอบาดาลพร้อมนะครับ คันนี้ก็หล่อไม่แพ้กันนะครับ ทีมงานนี่เขานิยมยางเก่านะครับ ยางเล็กเขาไม่สนใจครับเขาสนใจแต่ยางเก้านะครับ สำหรับยางเก้าได้เปรียบเรื่องราวของทางด้านนะครับ การบืนนะครับพี่น้อง บืนไส้ดีนะครับ อ่ะออกตัวไปแล้วนะครับ ส่วนยางน้อยอยากแพ้ไส้นะครับ จากการที่สัมผัสคนใส่มานะครับ ได้เปรียบเรื่องเรื่องราวของทางด้าน ดินทรายครับ ดินทรายยันยอดนี่สบายนะครับ กอมเหลือเกินนะครับโอ้ยแดนบ่ไก่บ่ไก่กับบ่ไก่ให้นะครับ ซ่าเมตรครับ ถึงซ่าเมตรบ่บุ ใส่ไม่เยอะนะครับใส่ประมาณสักสี่ตักหรือห้าตักนี่แหละครับ มาดูตัวแรงครับโอ้ ที เอส เก้าสิบ บาดาลวะ โอ้ยใส่หมวกขอมหน้าตาอีก <laughs> เห็นหน้าเนี่ยก็ว่าได้ โอ้บาดาลนี่เป็นแบบแท็กครับพี่น้องครับ ใช้ขึ้นเทรลเลอร์เหมือน รถเกี่ยวเลยนะครับนี่ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา ไปเลยครับ โอ้ย งานกอมขนาดกอมกับกอมปวดพะโล รถดำจะสิเหยียบกันล่ะ พูดถึงนะครับพูดถึงเรื่องราวนะครับเรื่องราวของหน้างาน หน้าการช่วงนี้ก็โอ้ลำบากพอสมควรนะครับพี่น้อง ลำบากหลายเติบพุละนะครับ โอ้ยดินติดกับบ้าไปครึ่งหนึ่ง ตากหามุงกี้เทสามมุงกี้ครับสองมุงกี้แกกับเมื่อคือเก่า พูดนะ <laughs> โอ้ยเอาลงจักหน่อยนะ มันหลายโพด หน้างานช่วงนี้ก็สิลำบากแน่เติบหนึ่งอยู่นะครับฝนตกเล็งเหลือเกินช่วงนี้นะครับ ฝนมาเร็วกว่าทุกปีนะครับ มาตั้งแต่เดือนเมษาครับ ยาวมาถึงพฤษภานะครับ จอดบ้างวิ่งบ้างครับส่วนมากจะจอดนะครับ ทำงานลำบากเหลือเกินนะครับตั้งแต่เดือนเมษามานะฮะ โอ้แดดก็ร้อนพอสมควรเด้อนะครับพี่น้องบัดนี้ เรื่องราวของฝนฟ้าอากาศมันก็ไม่แน่นอนนะครับโอ้ มื้อนี้ก็แหลมาอีกแล้วนะครับจักสิตกบ่ตกละแต่ว่าหันแหลมาแล้วนะครับ คือไม่อีกละนะครับ อันนี้จะตกไม่ตกก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับโอ้บ่น่ารอดหรอกผมว่านะครับมื้อนี้ฮ้อนฮ้อนเอาแห้งนะครับ ใครมีงานวิ่งประจำช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับใครที่ไม่วิ่งก็ ถือว่าเอาพักผ่อนไปนะครับ สงสัยผมนี่อยากจะพักผ่อนยาวอยู่นะครับ แมคโครก็ใหม่นะครับ รถดำก็หล่อนะครับโอ้สาระกิมนี่มีมีแตลอดหล่อครับ น่าจะเป็นคลิปแรกนะครับที่ได้มาถ่าย KOBELCO เอส เค สองร้อย Mark Ten นะครับ เป็นคันแรกคันที่สองคันที่สองนะครับโอ้ คันที่สองครับคันคันแรกเป็น รถ อะไรล่ะรถเขามาทำถนนนะครับรถเฮ็ดทางนะครับ คันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ ที่เดี๋ยวมาถ่ายมาร์คเทนนะครับพี่น้องครับ ผิดพลาดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ โอ้ยแดดห่อนแห้งครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ เสียลากันไปสักก่อนนะครับพี่น้องครับห่อนแดดแห้งนะครับ ลากันไปด้วยกับเจ้าร็อกกี้นะครับร็อกกี้เสียนัดนะครับไอคิวเท่าแก่น้อยนะครับ ฝากติดตามทาง Facebook ด้วยนะครับ เท่าแก่น้อยไอคิวครับ ซื้อเฟซเพิ่นนะครับ ส่วนขั้นนี้จื้อเฟซเพิ่นบ่ได้นะครับแต่มีอยู่นะครับจื้อบ่ได้ ว่าได้เป็นหมู่กันอยู่ในเฟซอยู่นะครับแต่จื้อซื้อเฟซเพิ่นบ่ได้นะครับพี่น้อง ลากันไปด้วยกับเจ้าร็อกกี้แล้วก็ KOBELCO เอส เค Mark สิบนะครับสองร้อย Mark สิบนะครับสำหรับคลิปนี้เอาลาพาจากพี่น้องไปสักก่อนเลยนะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ